ได้ปะหน้าเมืองเละ
เยอะกว่าเรา
หน้าเมืองเละกว่านะพี่เอาไงต่อถอนเลยไหมถอนนะ
โดนอะไรวะ
ใช่โดน
ตายอีกหนึ่ง
โดนดักใช่ไหม
ปาร์คไม่มีแล้วนะพี่ที่เรายิง
แต่แต่แต่พวกผมมาเข้าได้อยู่พี่ใหญ่เข้าไอ้บ้านของเรา
ใช่ใช่ผมยิงตายกันหลายตัวมากอยู่กับเพื่อนสามตัว
ไม่ไหวไม่ไหว
พี่ผมเอาแล้วผมเอาแล้ว
ชุดหนึ่งโดน
ไปไหนไม่ได้
สองตัวนึงนะ
หน้าเมือง
ตัวนึงนะ
หน้าเมือง
แปดห้าแปดห้าเกียร์แล้ว
หน้าเมืองว่า
อืม แปดห้าเกียร์แล้วพี่
เขาจัดชุดใหม่ป่ะเฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้วชาร์จลงชาร์จลงตั้งโทรรับหน่อย
ช่วยดักพี่ช่วยดักอยู่
ห้าเจอตัวนึงนะครับ
กูต้องทำอะไรกูลองยึดตึกเลยวะ
มาเก็ตมีนะ
มี เอ็ม หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บ้านสปริงมีบ้านสปริงมีแล้ว
สปริงเข้ามาหนึ่งนี่สปริง
เข้าแล้วสปริงเข้าแล้ว
โพสมาแล้ว
จิกซ้ายจิกซ้ายสามตัว
ป๊อปตัวลงมามาตู้เย็นนะแปดห้ามีนะ
พี่ขึ้นหลังคาเปล่าตั้งบังเกอร์
จ่อแล้วจ่อแล้ว
ไม่ได้
เข้ามาพี่เข้าแล้ว
พี่มาขึ้น
ดันเข้าเลยดันเข้าเลย
คนก็เยอะ
ล
องโพสลองโพส
ไปเลยไปเลยตายตายตายเฮ้ยกำแพงหลังมาเก็ตดันดิ จีกไปตีเลย
เฮ้ยเพื่อนหลังมีเพื่อนเพื่อนหลัง
ลองหน่อยลองหน่อยทำให้
โดนินหลังอะไรอ่ะตรงไหน
ในมาร์เก็ตสองตัว
พี่พี่ตำรวจ
ได้ปะ
ได้
ได้ได้
ตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
ไว้ดันฉีกไปเออ
หน้าพีดีหน้าพีดีมี
หน้ามาร์เก็ตยืนเอ้หน้ามาร์เก็ต
เขาสองชั้นสองชั้นโรงพยาบาลนะพี่นะ
ปามลองหน่อยผมจำให้อุ้ยถอยมาถอยมา
ตำรวจเคลียร์ยังอ่ะ
เจอ
เดินหลังอู่ได้พี่ปาล์มพวกผมดูให้อยู่เดินหลังอู่ได้
ไม่ได้พี่ไม่ได้โรงพยาบาลล็อก
มีตัวดักมีตัวดักหน้าอู่มีหลังพยาบาลมีมีสองชั้น
หน้าอู่เคลียร์ครับพี่
พี่ข้างขวา
สวย
ตัวน้อย
ข้างอู่ยังมีอยู่ระเบิด
ตายตายตายนะอู
ระวังสองชั้นเคาะ
มาหน่อยโรงพยาบาลดันมาดันมาเร็วหลังโรงพยาบาลล็อกเบอร์นะซ็อกเกอร์
มีระเบิดมีระเบิด
โน่เปล่า
โรงพยาบาลประตูโรงพยาบาลมีตัวนึง
หลบหน่อยโรงพยาบาลเดี๋ยวปาระเบิด
ไหลหน้าต่างเคาะ
หนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
เป็นโล่งนะเพื่อน
ห้องเล็กห้องเล็กลงมาห้องเล็ก ตาย สวย ก็ดีแค่เปล่าวะ
เคลียร์เคลียร์
ผมยิงแต่ไปสองตัวสองตัว
ของเพื่อนพี่
มีมีของผมแจกของฉัน
ตายไอ้สัตว์
แปดห้า
มันเอาเคลียร์มันเอาเคลียร์
ครับ
เนี่ยยาหมด
หลังตัวทีเยอะหลังตัวทีเยอะ
เวนแล้ว
เพื่อนมีของได้เร็วนะ เล่นเลยเล่นก่อนเลย
หลังตัวทีเจ็บมากหลังตัวทีเจ็บมาก
โอ้โห
ตายสอง
ดินบาน
โดนไหนคอมาวะ
ในใน market ใน market ใน market
หลัง market เต็มเลย
ตั้งรับอยู่
มันไหลหน้าต่าง
ดักอยู่ดักอยู่
กลางไปอ่ะ
บ้านไหลหน้าต่างตัวหนึ่ง